ในช่วงต้นปีที่ผ่านมานะครับ หลายบ้านประสบปัญหาร้อนอบอ้าวจนพัดลมก็เอาไม่อยู่นะครับ จึงเกิดความอยากได้เครื่องปรับอากาศมาระบายความร้อนนะครับ แต่ยังสงสัยอยู่นะครับว่าแอร์สองแบบจะเลือกแบบไหนดีครับ ระหว่างแอร์แบบธรรมดาและแอร์อินเวอร์เตอร์ครับ และอันไหนจะกินไฟน้อยกว่ากัน เดี๋ยวเรามาดูตารางเปรียบเทียบการใช้งานของเครื่องปรับอากาศยี่ห้อ ที ซี แอล กันเลยนะครับ จากตารางนะครับจะพบว่าแอร์ธรรมดานะครับขนาด เก้าพัน บี ที ยู นะครับจะมีค่าไฟถึง เก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบหก บาทเลยนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับแอร์อินเวอร์เตอร์ขนาด เก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ บี ที ยู นะครับจะกินไฟอยู่ที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด บาทนะครับซึ่งต่างกันปีละ สองพัน เลยทีเดียว และยิ่งถ้าได้แอร์อินเวอร์เตอร์ฉลาดประหยัดไฟเบอร์ ห้า ห้า ดาวมานะครับที่มีขนาดถึง หนึ่งหมื่นสามร้อยห้าสิบ บี ที ยู นะครับแต่กินไฟแค่ หกพันหนึ่งร้อยแปด บาทนะครับ ดูก็รู้แล้วครับว่าประหยัดพลังงานมากกว่าแอร์ธรรมดา